สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราจะเลื่อน นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ที่สิบเจ็ด ฝน ตกอย่างคักเลยเมื่อวานพี่น้อง อ่ะวันนี้ก็ตกปล่อยๆแล้วก็หยุดแหน่จักหน่อย อ่ะช่วงนี้ก็หยุดแล้วนะครับแต่ว่าฟ้าก็ครึ้มครึ้มคือเก่า นะครับ วันนี้มี อ่า รถ นะครับ DC เจ็ดสิบ จี Plus นะครับ อ่า G Plus แต่ว่าเป็นรถ อ่าในคู่มือจะเป็นรถรองกระสอบนะครับลูกค้าเพิ่นดัดแปลง อ่า ติดอุ่มใส่นะครับ สภาพ รถคันนี้เครื่องน็อกเด้อพี่น้องเด้อเครื่องน็อกนะครับ บ่สามารถสิเกี่ยวได้บ่สามารถสิ เอาง่ายๆคือ เครื่องเฮ็ดบ่ได้นะครับ ต้อง ยกเครื่องใหม่ นะครับหรือว่าเปลี่ยน แล้วแต่ลูกค้า นะครับแต่ว่าลูกค้าเนี่ยก็เกี่ยวอยู่ดอก นะครับ พอดี น้ำ นะครับหมดก็เลย เครื่องเลยไปเลย ช่วงล่างนะครับแต่งใหม่ ครับ ผู้ใดสนใจนะครับ แต่ว่าปีนี้คือบ่ทันดอกพี่น้องสนใจอยากจะไปซ่อมนะครับไปเฮ็ด นะครับ อยากจะไปซ่อมเครื่อง นี่ยังค่ารถดังงางอยู่ นะครับ ค่ารถไว้อยู่ เอาลงมันได้นะครับ เลยว่าเพื่อมีพี่มีน้อง สนใจ เอาไปส่งไว้อยู่เฮือน นะครับเดี๋ยวจะไปส่งไว้อยู่เฮือน อ่าแต่ว่าราคาเท่าใดผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามนะครับโทรมาตั้งราคาให้เนี่ย นะครับ สิให้เท่าใดราคาไปกันได้ส่ำใดนะครับ ย้ำว่าอุ่มนี่เป็นอุ่มของคูโบต้าอยู่นะแต่ว่า ในคู่มือรถ จะเป็นรถรองกระสอบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นอุ่มดัดแปลงมาง่ายๆล่ะ เครื่องสตาร์ทบ่ติดนะครับเครื่องน็อก นะครับ ทาง คนไปเอาทางขนส่งไปเอากะ เอารถไถ ยู่ขึ้น นะครับ รถไถยู่ขึ้น เอาไอ้ แม่แรงนะครับดันข้อขึ้นแล้วก็ผูกนะครับล็อกไว้ นะครับเนี่ย ล็อกข้อไว้นะครับ ล็อกข้อไว้บ่ให้มันตกนะครับนี่ เลยดันเอาไถดันขึ้นมาหาหมองเรียบๆนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ จะตั้งราคามาให้นะครับเดี๋ยวเสื้อพิจารณาขายให้ได้ก็จะขายให้นะครับ เฮ็ดเครื่องถ้าแม่นเครื่องใหม่ก็อยู่ประมาณแสน แสนสี่นะครับ เครื่องใหม่เด้แต่ว่าเฮาเป็นช่างเฮาก็ไปซ่อมเอานะครับ ไปซ่อมเครื่องเอาก็น่าจะ ดีนะครับ พูดถึงเนาะ นะครับช่วงล่างเพิ่นก็เฮ็ดมาแล้วล่ะ นะครับแท็กทึกเครื่องก็ย่อนไว้นะครับ แต่งมานะครับ ตายค่างานก็เลยต้องมาเทิร์นนะครับ เทิร์นแล้วก็ได้คันใหม่ไปเกี่ยว เอาคันนี้ขึ้นมานะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดสนอกสนใจนะครับอยากจะเป็นรถ เจ้าของรถเกี่ยวนะครับของคูโบต้านะครับ รถสามารถ สภาพงามบอ ตีไว้ให้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเครื่องไปบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ต้องเฮ็ดใหม่อย่างเดียวนะครับ จะนะครับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้ เอาไปใส่นะครับราคาบ่แพงนะครับ เป็นสร้างแน่เฮ็ดเครื่องใหม่แน่ก็เครื่องสิดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเฮ็ด ปีนี้คือสิบ่ทันล่ะพี่น้องสิว่าว่า เอาไปซ่อม ใส่เจ้าของ ปีหน้าผู้ใดหารถราคาบ่แพงเนาะ นะครับเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไปแต่เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ในช่องเซลอาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญ นะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่ติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์ให้เนาะนะครับขอให้ โชคดีโชคหมานสุขสุขคนนะครับ สวัสดี ครับ